สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้แอดมินมานำเสนอกับรถกระบะสี่ประตูเลยค่ะ ตัวสูงนะคะเป็นรถ Toyota Vigo prerunner สี่ ประตูปี สองพันสิบสาม ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo เกียร์ออโต้นะคะ รถสวยพร้อมขับค่ะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้าไปชมตัวจริงกันก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถววังมะนาว ปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ หรือต้องการซื้อสดซื้อผ่อนแลกเปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ รับทุกเงื่อนไขเลยทีเดียวนะคะ ในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สามารถจับจองกันได้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เกียร์ออโต้ขับสบาย ขับง่าย ภายในสภาพสวยสะอาดกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นโรงใช้งานได้ครบทั้งสี่บานด้วยค่ะ คอนโซลสวย ห้องเครื่องสวยค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ทั้งสวยและประหยัด สนใจติดต่อสอบถามพร้อม นัดหมายเข้าชมรถ ติดต่อได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อย จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจด้วย ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ